สวัสดีครับทุกคน สวัสดีมิตรรักช่อง N Game ทุกคนด้วยนะครับ เราอยู่ในเกม Dream League Soccer 2024 นะครับ วันนี้เราเจอกับทีมอะไรนะ ทีมอะไรเอ่ย ไปดูกัน เจอกับเรือน้ำสีเหลืองนะครับ BIR นะครับ ใน Global Challenge Cup รอบ Quarter Final นะครับ มันยังไงสิ ขอเช็คแป๊บ BIR มาในแผน 4-4-2 นะ โอเค ส่วนตัวเราก็ เปลี่ยนเรียบร้อย อ่ะชุดนี้เลยแล้วกันนะครับ สีเสื้อ โอเคทางด้านของ BRL นะครับ Alexander Solot นะฮะ Solot รู้สึกว่าจะมีข่าวย้ายทีมนะ ที่เห็นล่าสุดนะครับ ส่วนคนอื่นก็โอ้ไข่วะเนี่ยแม่งไม่รู้จักเลย แล้วตอนนี้ก็ โอ้โหมองไม่เห็นเลยนะครับโอ้ยเป็นคนสายตายาวขึ้นมาสักนะจังหวะนี้ทุกคน โอ้โหตายแล้วต้องไปตัดแว่นนะจังหวะนี้อ่ะไปเลยแล้วกันจังหวะนี้ทุกคน ต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่สนามเน็กกระดอนยูไนเต็ดนะครับ อาจจะได้ยินเสียงผู้บรรยายภาษาอังกฤษหรือเปล่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ45 ทีแรกเริ่มแล้วครับในการรวมยูไนเต็ดครับเจ้าบ้านเป็นฝ่ายตั้งรับนะครับ ทีมเยือนฝ่ายเริ่มเกมครับบุกจากขวาไปซ้าย เรามาทางนี้ ยังแก้ไขกันได้โหแต่วิ่งวนนั่นทำไมวิ่งวนอะไรขนาดนั้นล่ะ ชวนมินี่ ไม่ดี จ่ายติดครับจังหวะนี้ ตั้งกันใหม่ครับที่ มอสควาร่า นี่พยายามฝืนอ่านแล้วเนี่ย เกือบครับจังหวะนี้ แล้วบอลถ้วยซะด้วยอะไรเกิดขึ้นได้ครับจังหวะนี้ ต้องรัดกุม โรนัลโด ฮาแลนด์ขยับหรือยังยังแล้วมาก่อนจังหวะนี้ฮาแลนด์มาแล้ว แต่แล้วขอซัดด้วยเองโอ้โห ไม่เข้าได้ยังไง ต้องเพรสซิ่งจังหวะนี้ เอาแต่หน้าบ้าน เข้ากลางไม่ได้โอ้โหโดนเสียบ มาใหม่เปิดด้วยซีโรยโรยเข้ากลางมาบูโน่ไม่ถึง โอ้โหเอาแล้วโซลอดมาครับจังหวะนี้ ไม่มีอะไร ฮาคิมี่ต้องพาบอลขึ้นมาเองครับจังหวะนี้ ความเร็วของฮาคิมี่มาแล้ว มองก่อน มาหรือยังมาแล้วครับจังหวะนี้ เจ้าโบเซโร่อะมงข้ามคานครับโอ้โหโอ้โห ผ่านไปครึ่งชั่วโมงแรก ก็ตอนนี้แต่ครับยังไม่ขึ้นนำฮะ แล้วมันเป็นเกม Global Challenge Cup ครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับจังหวะนี้เปอร์เซ็นต์ ถ้าโดนยิงแล้วไม่สามารถ ยิงคืนได้ มันอาจตกรอบได้ครับจังหวะนี้ ต้องทำให้ดีที่สุดครับ ฮาลันด์ไม่ได้อีก จังหวะนี้ต้องแก้ไขกันมันมาคืออะไร อ๋อ ไม่ถึงโรนัลโดโอ้โหเอาแล้วครับจังหวะนี้ นี่ถ้าโดนยิง เรียบร้อยเลยนะ สติสตังไม่อยู่กับเนื้อตัวเนี่ยตอนเนี้ย เราทางจังหวะนี้ครับ เล่นสั้นมาครับเบียร์เรียว โอ้โหจังหวะของในจังโอ้โห กำลังจะบอกว่า ในกรอบเขตโทษเนี่ย จะไปเข้ามั่วไม่ได้โอ้โหแล้วเมื่อกี้ก็กดมั่วซั่วมากทุกคน ไป อาริซอน เทอร์ซา ไอเวียนเอ้ย จบ45นาทีแรกครับเสมอกันอยู่0-0ฮะ ไปเริ่มขึ้นหลังกันแบบว่องไว มา เปิดด้วยลูกบัคเลย ยอดมับนั่นแหละ จบไหมมึงเวียน <laughs> มา นี่แหละลูกบัคนะ ยอดถูกที่ถูกเวลา สวยมาแล้วบูโน่ความฟิตบูโน่นั่นแหละ ไหลกับไหลไหมจาน กรรมการเขาเป็นอะไรกับเรากันเนี่ย มาละลูกยิงโอ้โหจะใช้ลูกยิงปล่อยจอย ไม่ได้ แก้ไขกันได้ดีครับจังหวะนี้เบียร์แล้ว ใบเหลืองแรกของเกมครับบูโน่เฟอร์นันเดสโอ้โห งอนเอจังวะ โอ้โห สวิตช์บอลมา ไม่ได้เลย ยังก่อนยัง no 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 ใจเย็นนะพ่อหนุ่ม ฉันก็ทีมใหญ่แหละแต่จะมาโทษอ่ะ จะบอกว่าเราก็ทีมใหญ่แต่มาเล่นแบบนี้ไม่ได้แต่เราก็เล่นแบบมั่วเหลือเกินจังหวะนี้โอ้โหแทงอะไรวะเนี่ย โอ้ย เริ่มศูนย์แล้วนะ ศูนย์ให้ตัวเองโอ้เอาชิบหายแล้ว ก่อนได้มากอบกู้สถานการณ์นี้สิมาแก้ไขก่อนมาแก้ไข ดึงบอลไป เนอไอ้ <laughs> เฮ้ยมึงอย่าอย่า อย่าอย่า <laughs> ไอ้ เวียเอ้ย แม่งเอ้ย ในนาที 75เปลี่ยนตัวแป๊บนะทุกคน ขอเปลี่ยน วิงแบ็กนะครับ โอ้ย มือลั่น เจ้าอยู่ไหนเจ้ากอนเซโลอะ เจ้าเอาเจ้ามึงอยู่ในสนามขอโทษ เทโอเฮอร์นันเดสอยู่ไหนวะโอ้ยต้องมือกันลั่นไปหมดแล้วเนี่ย โอ้ย จังหวะจะจับมันก็จะโอ้ยมันจะพูดยังไง จังหวะนี้วิกตอร์ซี ฮาแลนด์ ใช้เมสซี่แล้วกัน เดี๋ยวไว้คนหนึ่ง เพื่อช่วงต่อเวลาพิเศษ แต่เราจะเอาให้ได้เราจะเอาให้ลงตอนนี้เลย90 นาที มีเวลาอยู่นิดหน่อย นิดหน่อยโอ้โหแล้ว การแจ้งเตือนขึ้นมาอะไร โอ้ตายแล้วเว้ยมันกดดันนะ กูตกรอบซะมึงยิงกูซะให้เวียน สะกิดนิดสะกิดหน่อยนะสปอยจังวะ นี่ มองก่อนจังหวะนี้มาแล้วมงเช็ดไม่ได้ ตอบรับพิเศษแน่นอนจังหวะนี้ทุกคน ต้อง ไม่ได้เว้ย เฮ้ย เฮียแม่ง อะไรเล่า จบ90 นาทีครับ ไปลุ้นกันช่วงต่อเวลาพิเศษครับทุกคนจังหวะนี้ กดดันว่ะ ปั๊บไม่ได้ เอาแล้วชิบหายแล้ว เอาให้ลงนะช่วงต่อเวลาพิเศษอะอย่าไปจุดโทษ เพราะจุดโทษผมก็ไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่ ชัวร์ไหมนี่ กดดันกดดัน <laughs> มึงเอาดิมึงเอาดิกูไม่ยิงด้วยกูเลี้ยงเข้าโกอ่ะ นี่เหยียดหยามยังไงล่ะ บูลลี่สุดๆนี่ ไปต่ออุ้ยทำไมมันจังหวะแบบมันไม่ได้สักทีวะ ไปเบียดเอามา ตั้งมา โคส บูโน่ไม่ถึงโอ้โหจ่ายบอลสเปซสปาว่ะจังหวะนี้ทุกคน โอ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 อะไรมันก็เกิดขึ้นได้จังหวะนี้2-1โอเค ไปครับทุกคน ช่วง ต่อเวลาพิเศษครึ่งหลัง มาเราฝ่ายเริ่มเคลียร์นะเราจะเริ่มด้วยลูกบัคเหมือนเดิม ยอด ปึ๊บ มาแล้ว มาแบบนี้ยิงด้วยบีโอ้ชนเขาอีกโอ้ย เปลี่ยนอะไรหอยหลอดเอ้ย กูก็เอาชัวร์ๆนะยิงด้วยบีเนี่ยโอ้ยเอาโอ้ยมาเยี่ยมันมาวะสล็อตมึงอย่านะมึงอย่าแผงฤทธิ์นะเดี๋ยวขอดึงก่อนดึงเกม จังหวะนี้ครับเทโอเรนเดสมาที่เมสซี่กระชากไม่ได้ครับแม่ ต้องมาแก้ไขก่อน เทโอเรียบร้อยครับ เอ้ยจะหายใจความหมดในเวียน รู้สึกกดดัน แมวแล้วแมทครับเวอร์จิลฟันไดฮะจังหวะนี้ทุกคน โอ้โห เป็นเกม Global Challenge Cup ที่นะ รู้สึกกดดันมากนะครับ บท AI จะเอามันก็เอานะทุกคนไม่ขอดูโฆษณาแล้วกันจังหวะนี้ไปเลย นัดต่อไปของเรานะครับเจอกับเปเชนะครับเกมในลีกนัดที่13นะครับ แล้วก็โอ้โห semi-final นะฮะ เจอกับเรอัลมาดริดโอ้โหเจอบ่อยจังอะ ไดมอนด์ครับกูยังเจอมึงอีกเหรอโอ้โห มาเรามาดูสถิติในลีกของเรานิดนึงนะครับอันนี้จะไม่ได้โชว์นะแต่จะให้ดูเฉยๆนะครับ ที่แรกผมกะว่าผมไม่อยากเสียประตูเลยผมพยายามเล่นแบบ ไม่อยากเสียประตูอะสุดท้ายก็เสียจนได้นะครับ รอบนี้ถือว่าเสียน้อยมาก ที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่ตอนนี้เสียแค่3เองนะครับ จริงๆอะไม่อยากเสียเลยอะ แต่ก็ บางทีมันก็หลุดเนาะโอเค บางที AI มันก็เก่งอะ ต้องยอมรับนะครับ เรามีตังอยู่เท่าไหร่ มาเดี๋ยวมาดูความโรคจิต ของทีมลีก โอ้โหดาวินนูเนสนะครับ ดาเลโลนะ จอฟิลิก โอ้โห อันนี้เป็น transfer เกี่ยวกับพวกแบบมีข่าวการย้ายทีมนะครับ เอเดสันนู่นนี่นั่น ก็ยังไม่ refresh เพราะผมเคยเข้ามาเล่นละรอบหนึ่งแล้วผมก็เข้ามาดูอะไรตรงนี้แหละ ยังไม่ refresh ให้โอเค หวังว่าจะ refresh นะ จริงๆเพราะว่ามันมีข่าวหลายคนมากนะครับอย่างเอเดอร์สันเนี่ย ช่วงหนึ่งอ่ะตอนปิดฤดูกาลไปแล้วเอเดอร์สันมีข่าวกับ ทางด้านของลีกซาอุไงแต่ไม่รู้เขาจะไปหรือเปล่านะครับแต่เขาเสียดายนะ เพราะว่าเอเดอร์สันเนี่ย ถือว่าเป็นผู้รักษาประตูที่ปฏิกิริยาดีนะครับ ผมเห็นเขาเนี่ย ผมไปนึกถึง เจียรุจิบุฟฟอนอะ เอเดอร์สันอะ สำหรับ DKR DKR เหรอ DKR ผมไม่รู้จะเอาไปยกตัวอย่างกับใครเพราะว่าบางทีปฏิกิริยาของเขามันก็ บางทีมันเกินไปนะอันนี้ผมไม่ได้ ยกยอปอปั้นทีมที่ตัวเองเชียร์นะครับแต่บางทีปฏิกิริยาของ DKR เนี่ยบางทีมันเกินไปอ่ะ ก็ สำหรับทุกคนนั่นแหละไอ้ช็อตปาฏิหาริย์อะไรเงี้ยบางทีมันก็เกินไปจริงๆนะครับแต่บางที ลูกบางลูกอะไรเงี้ยอย่างที่เราเคยเห็นนะดาวิด เดเคอามันอาจจะ มีเห็นมากกว่าหรืออะไรเงี้ยแต่สำหรับทุกคนอ่ะมันก็มีหมดแหละแต่ ไม่พูดแล้วกันเนาะ เดี๋ยวพูดไปมันก็จะไป เข้าข้างทีมที่เราเชียร์เนาะโอเคครับเดี๋ยวไปว่ากันนะต่อไปไม่รู้ว่าเราจะเจอกับทีมอะไรอะไรยังไงนะอาจจะไม่ได้เจอกับเปเชทุกคนอาจจะไม่ได้เห็นนะครับทุกคนขอบคุณผู้ติดตามใหม่ทุกคนนะครับแล้วก็ขอบคุณคนที่ติดตามอยู่ก่อนหน้านี้นะครับ จนกว่าจะพบกันใหม่นะครับทุกคนเสียรักนะจุ๊บๆ